เฮ้ย วันนี้ห้องน้ำเสีย
แล้วมึงเข้ามาทำไมวะ
เสื้อเรื่องกู ไปห้องน้ำอยู่นู้น
มึงด้วย ไปไปไปด้วยทาง
ทำอะไรวะไอ้กูล
เปล่าครับอาจารย์
ทำไมวะ
เจอทีไรแม่งสวยเมื่อนั้น
เฮ้ย
เสร็จแล้วครับอาจารย์จะไปตรวจเลยไหมครับ
ไม่ต้องอ่ะ ฉันไว้ใจพวกเธอ วันหลังอ่ะ ห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำอีกนะ
แล้วสูบที่ไหนแล้วล่ะครับอาจารย์
ไม่ได้ซื้อเสื้อใหม่มานานแค่ไหนแล้วลูก
โอ้จำไม่ได้เหรอแม่
เอาไว้ให้แม่ขายข้าวได้แม่อย่าซื้อเสื้อใหม่ให้นะ
ยายจิน นี่เมื่อไหร่แกจะใช้หนี้ฉันสักที
แต่ฉันยังไม่มีหรอกจ้ะ
พูดอย่างนี้ทุกทีเลยแล้วเมื่อไหร่จะมี
ให้ฉันขายข้าวได้ก่อนแล้วฉันจะคืนให้
โอ้ยฉันน่ะรอถึงวันนั้นไม่ได้แล้วล่ะนี่ไม่รู้ล่ะยังไงยังไงนะแกต้องหาดอกมาใช้ให้ฉันให้ได้ไม่งั้นนะฉันไม่ยอมจริงๆ ไป
สวัสดีครับเท่าแก่
เออมาแต่เช้าเลยเว้ย
ครับเดี๋ยวผมช่วย
แน่นเกินไปแล้วไอ้วาน ขันออกมานิดนึง มึงเป็นไรวะมึงเครียดเรื่องแม่มึงอีก
ผมอยากได้ตังค์เพิ่มอ่ะ
มึงไหวปะล่ะที่เทศบาลเขาต้องการเด็กเก็บขยะเดี๋ยวพี่ฝากให้ แต่มึงต้องตื่นเช้าหน่อยนะ
ได้ครับ
จัดการให้
ครับ
เออถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ไม่มีงานทำนะมาสมัครงานที่ร้านค้ากันได้นะเว้ยขยันขยันแบบนี้ข้าชอบ
ถ้าผมเรียนจบนะผมจะทำงานหาเงินเปิดร้านแข่งไอ้ย้อยเลย
อ่ะเรียนซะแล้ว ร้อยอย่างเอง
แม่เก็บไว้นะ
มีสัญลักษณ์เป็นไม้หันอากาศคำระบุมีสัญลักษณ์เป็นสระอุนะคะลองช่วยกันคิดซิคำเป็นคืออะไรคะ
สนใจเบอร์สิครับ
สังวานเธอเรียนวิชาอะไรวันนี้ไปวิ่งเลยไปวิ่งสักสองรอบแก้ง่วงแล้วเดี๋ยวเข้ามาเรียนใหม่ ไปเลยเร็วๆ
เอ้ยวาน วาน วาน ไหวไหม
ไหวครับ ขอล้างหน้าแป๊บนึงครับ
ตั้มรถคันนี้มานานแล้วนะจัดการด้วยนะ
ครับเฮียเดี๋ยวจัดการ เฮ้ยจำ
เฮ้ยเป็นไรวะ ยังไม่หายง่วงอีกเหรอวะ ลองม้าหน่อยเปล่า แกง่วงได้นะเว้ยเชื่อกูรับรอง work เฮ้ยอะ อันนี้เดี๋ยวกูสอน อ่ะหยิบไป จุดให้ อันไว้ เป็นไงถึงไหมมึง อ่ะกูให้มือไม้ยังมึงตัวเดียวก็พอแล้ว กูไม่ใช่สปอนเซอร์นะเว้ย
อ่ะอันนี้ร้อยหนึ่งปกติอันนี้พิเศษห้าสิบ เออขยันขยันนะเว้ย เออ
หยุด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 เลยนะ ถ้าดอกไม่ส่งอ่ะก็ต้องเอาของไปขัดดอกเฮ้ยขนขนให้หมดเลยขนไปให้หมดเลยอยากทวงไม่รู้จักก่อนขนของฉันมามาที่ไหนนะคุณใจขาดทุกที
ไอ้ดำมีของมาวะ ฮะมีของเปล่า
มี แต่คราวนี้มึงต้องซื้อว่ะ
อ่ะ
โอ้มีแค่นี้ไม่พอซื้อหรอก
ของฟรีไม่มีหรอกรู้ไหมที่มันให้ยามันก็หวังจะให้พวกเธอติดจะได้เป็นลูกค้าของมันต่อ
เฮ้ย นั่งทำอะไรวะ กูไม่อยากกวนพี่กูวะ มึงก็ลองฟังดิ อีกหน่อยมันมีไอ้ตัวเล็กอะกูคงเป็นหมาวะ แล้วหมาไหมวะ มีตังค์ไหมวะ พอมี เอาทำอะไรวะ เออ ให้กูขอมั้งดิ
เป็นไง ดีวะ เป็นไงมึง ดีไอ้วามันอยากช่วยแม่มันครับ มันเล่นยาจะได้ทำงานได้เยอะๆครับ
ไอ้พัน ทำไมนายถึงไม่เล่นยาวะ
ผมไม่อยากอยู่บ้านครับ
มาแล้ว หน้าทิ้ง
รำคาญนะ พัน พัน ไปข้างนอกกันไป
อืมนี่แหละ
เออไปเถอะ
เอาหิวกันหรือยังไปหาอะไรกินกันดีกว่าป่ะ เอ้เก๋ เดี๋ยวพ่อพาพวกนี้ไปกินข้าวก่อนนะ บอกแม่ด้วยแล้วกันว่ากลับเย็นหน่อย ไปนะ ไป อ่ะไม่ไม่หิวกันเหรอวะ ไอ้ยอดจะกินอะไรก็สั่งดิ พวกเธอด้วย
เอาเอาเกาเหลาเนื้อเปื่อยลูกชิ้นไม่ใส่ถั่วงอกข้าวเปล่าเยอะๆครับ
ผมเอาด้วยครับ
ผมด้วยครับ
มันไม่มีอะไรหรอกครับอาจารย์ ไอ้วานไปไหนมันก็ไปด้วย ขนาดผมไปกับแฟนมันยังตามผมไปเลย
จะมีเพื่อนเดินกรุงเทพมึงห้ามพูดเนอร์นะ ไล่มึงลองพูดดิ
มาจากกรุงเทพเลย
ไอ้เวนคำแรกก็มาเลย
อ้าวสวัสดีพัน นี่เพื่อนเราชื่อเอ็ม
หวัดดีจ้า
อ้าวยอดขนมเบื้องโบราณ
ป้อนเราหน่อยดิ
อืม
ตาเขาถามมึงเหรอ ก็กูอยากเล่า